อรุณสวัสดิ์คุณผู้ชมครับมาพบกันกับรายการ Hello SET Zooom In นะครับก็มาทักทายทุกท่านกันเป็นประจำทุกเช้า 9:15 ของทุกวันทำการที่ตลาดหุ้นไทยเปิดนะครับแต่วันนี้พิเศษนิดหน่อยผมพาเพื่อนมาด้วยนะครับ วันนี้นะฮะก็อยากจะถือโอกาสนะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับนับจนถึงตรงนี้ครับก็เป็นเวลาสักประมาณ 8 เดือนเศษละที่ช่อง SET Zoom in ของเราได้ออกอากาศแล้วก็อยู่ร่วมเดินทางในภาวะที่ตลาดหุ้นก็อาจจะยังไม่ค่อยเป็นใจสักเท่าไหร่กับทุกท่านเนี่ยนะครับก็ไม่เป็นไรฮะถึงแม้ว่าตลาดจะยังไม่ได้สดใสมากนักแต่พวกเราก็จะยังคงมุ่งมั่นเดินหน้าทำความรู้ดีๆคลิปดีๆนะครับรายการที่เกี่ยวข้องกับการลงทุน มาฝากคุณผู้ชมกันเป็นประจำต่อเนื่องคือเราออกอากาศสดเนี่ยตลอดทั้งวันนะครับตั้งแต่ช่วงเช้า 9:15 เรื่อยไปจนถึง 6 โมงเย็นในแต่ละวันเนี่ยก็จะมีทั้งรายการสดรายการเทปรายการอื่นๆต่างๆนานานะครับมานำเสนอแล้วก็หลังจากจบรายการเนี่ยเราก็จะตัดออกมาเป็นคลิปย่อยๆเพื่อให้ทุกท่านเนี่ยสามารถกลับไปดูย้อนหลังได้สะดวกนะครับแล้วก็ 8 เดือน กว่าๆที่เราอยู่ด้วยกันมาเนี่ย ต้องขออนุญาตขิงนิดนึงนะครับเราทำคลิปด้านการลงทุนออกมาแล้วมากกว่า 1,300 คลิปนะครับเพราะฉะนั้นน่าจะครอบคลุมในหลากหลายประเด็นที่ท่านสนใจไม่ว่าจะเป็นการลงทุนในประเทศไทยการลงทุนต่างประเทศผ่าน DR การลงทุนในกองทุนรวมหรือว่ามุมมองความคิดนะครับเรื่องของการบริหารจัดการเงินทองต่างๆการวางแผนภาษีเนี่ย น่าจะมีค่อนข้างครบนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับย้อนกลับไปดูได้ทั้งประมาณ 1,300 คลิปนะครับแล้วก็จะ มีเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็ปีหน้านะครับก็ยังคงฝากทุกท่านนะครับติดตามช่องของเราร่วมกันไปนะครับนี่เป็นโล่เงินที่เพิ่งได้มาจาก YouTube นะครับ หลังจากที่มี Subscriber ผ่าน 100,000 คนนะครับเรากำลังจะเดินหน้าสู่โล่ทองบ้างนะครับคาดหวังไว้ลึกๆนะครับว่าเดี๋ยวในอนาคตอันใกล้นี้นะครับจะได้ขยับเลเวลจากโล่เงินก็คือมี 100,000 Subscriber 100,000 ผู้ติดตามเนี่ยเดี๋ยวจะมีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นนะครับก็ต้องฝากทุกท่านด้วยรบกวนทุกท่านนะครับใครยังไม่ได้กด Subscribe ก็กดเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับแล้วก็แน่นอน มัวแต่ อวดโล่เงินนะฮะเดี๋ยวจะลืมเนื้อหาประจำวันนะครับวันนี้ก็อัปเดตกันเช่นเคยตลาดหุ้นอเมริกาเมื่อคืนนี้นะครับดาวโจนส์ก็ติดลบไป 0.51% S&P 500 ลงไป 0.35% แล้วก็ NASDAQ ลงไป 0.5% นะครับภาพของตลาดอเมริกาอาจจะคล้ายๆกับหลายตลาดทั่วโลกนะครับอาจจะรวมถึงบ้านเราด้วยคือปริมาณการซื้อขายในช่วงปลายปีเนี่ยมันก็จะเงียบๆลงไปนะครับและพอไม่ได้มีแรงซื้อเข้ามาคึกคักหนาแน่นหุ้นก็เริ่มย่อลงมาบ้างนะครับคืออเมริกาขึ้นมาพอสมควรเขาจะย่อก็อาจจะไม่ค่อยแปลกอะไรแต่บ้านเราเนี่ยนะฮะทั้งปีก็ไม่ได้บวกอะไรคึกคักนะครับกลายเป็นว่า 3-4 วันสุดท้ายเนี่ยดัชนีก็แผ่วๆลงมาอีกนะครับก็เดี๋ยววันนี้ลุ้นกันวันนี้วันทำการสุดท้ายของปีแล้วนะครับตลาดหุ้นบ้านเราจะปิดลักษณะไหนอย่างไรนะครับก็ลงมาทดสอบแนวรับนะครับ หลายต่อหลายรอบนะครับแนวรับหุ้นไทยก็ 1,250 บวกลบแถวๆนี้เนี่ยลงมา พยายามจะทดสอบหลายต่อหลายที เมื่อวานก็ลงไปประมาณ 5 จุดนะครับมาปิด 1,254 จุดนะครับส่วนยุโรปนะครับกลับมาเปิดหลังจากหยุดยาวตั้งแต่ช่วงเทศกาลคริสต์มาสไปนะครับเยอรมันเมื่อคืนบวกได้นิดเดียว 0.05% อังกฤษติดลบไป 0.04% แล้วก็ฝรั่งเศสบวก 0.1% นะครับการเคลื่อนไหวก็ถือว่าค่อนข้างน้อยมากทีเดียวขณะที่ทางฝั่งของเอเชียครับเปิดมาเช้าวันนี้นะครับอย่างญี่ปุ่นติดลบไปนิดหน่อยลงมา 0.18% ตลาดหุ้นจีนนะครับเซี่ยงไฮ้ลงมา 0.01% ฮั่งเส็งฮ่องกงบวกได้ 0.41% นะครับ เกาหลีใต้ครับที่สดใสมาต่อเนื่อง วันทำการสุดท้ายก็อาจจะ ทรงๆแผ่วๆบ้างนะครับแต่ยังไงก็น่าจะครองแชมป์หุ้นโลกประจำปีนี้นะครับที่เป็นตลาดที่ให้ผลตอบแทนสูงสุดนะครับคือบวกขึ้นไปมากกว่า 70% ทีเดียว คอสปีเกาหลีใต้นะครับลงมา 0.11% ในวันนี้ครับส่วนอินโดนะฮะติดลบ 0.53% ฟิลิปปินส์ติดลบ 0.21% เวียดนามทรงตัวนะครับบวกนิดหน่อย บวกมา 0.07% นะครับจริงๆฟิลิปปินส์น่าจะปิดนะครับผม ลืมอัปเดตไปนะครับฟิลิปปินส์นี่เป็นดัชนีปิดของเมื่อวานของวันก่อนหน้านะครับของเมื่อวานนี้นะครับส่วนเวียดนามที่เปิดมาแล้ว VN 30เนี่ยบวกขึ้นมาสักประมาณ 2.3 จุดแถวๆนี้นะครับ นี่ก็คือภาพรวมความเคลื่อนไหวที่เราเอามาอัปเดตกันนะครับส่วนตลาดหุ้น ในเอเชียแปซิฟิกนะครับตามพาดหัวข่าวของทางฝั่งของ CNBC เนี่ย ก็บอกว่าตลาดส่วนใหญ่นะครับมีการปรับตัวร่วงลงมานะครับในวันทำการสุดท้ายของปีนะครับอาจจะมีปริมาณการซื้อขายที่ไม่ค่อยมากสักเท่าไหร่นะครับตลาดใหญ่ๆเขาก็บอกว่าออสเตรเลียเนี่ยเป็นตลาดที่ปรับตัวบวกขึ้นมาได้ส่วนญี่ปุ่นกับเกาหลีใต้เนี่ยปรับตัวร่วงลงนะครับหนึ่งในประเด็นนะครับที่มีการจับตามองกันในช่วงโค้งสุดท้ายปลายปีนะครับก็คือมีประเด็นนะครับเรื่องของการแสดงแสนยานุภาพทางการทหารอาจจะไม่ใช่เรื่องถึงขนาดการซ้อมรบหรือว่าอะไรเนี่ยนะครับเขาบอกว่าเป็น military exercise นะครับก็อาจจะ เรียกว่ามา ทดสอบกำลังกันเล็กๆน้อยๆนะครับก็คือทางกองทัพจีนเนี่ยเขามีการ เรียกว่าระดมพลนะครับไม่ได้มีเจตนาจะโจมตีอะไรนะฮะก็คือเป็นการ ซ้อมรบแบบเบาๆแบบนี้ก็แล้วกันนะครับแถวแถวไต้หวันคนก็เลยจับตามองว่าเอ๊ะมันจะทำให้เกิดความกังวลเกี่ยวกับปัญหาภูมิรัฐศาสตร์ในภูมิภาคนี้ขึ้นมาหรือเปล่านะครับแต่ก็ต้องย้ำก่อนว่ายังไม่ใช่เรื่องที่ลุกลามบานปลายอะไรนะครับอย่าเพิ่งตกอกตกใจไปนะครับแล้วก็มีประเด็นเรื่องของหุ้นของ SoftBank ที่วันนี้ปรับตัวร่วงลงมาด้วยเช่นกันนะครับหลังจากที่เขามีการประกาศนะครับ ดีลมูลค่า 4,000 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับที่จะเข้าไปซื้อ Data Center นะครับบริษัท Data Center นะครับที่ชื่อว่า Digital Bridge นะครับอันนี้ก็จะเป็นข่าวที่เอามาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมได้ติดตามกันนะครับที่เหลือก็จะไม่มีการขยับอะไรกันเยอะหรอกครับNVIDIA เมื่อคืนก็ปรับตัวลดลงมาสักประมาณ 1% นะครับก็อาจจะไม่ได้ เคลื่อนไหวอย่างรุนแรงอะไรมากนักนะ ปลายปีก็จะประมาณนี้แหละครับเงียบๆกันหน่อยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวไปดูกันว่ารายการช่วง 10 โมงเราเตรียมเนื้อหาอะไรมาฝากคุณผู้ชมกันบ้างนะครับก็เช่นเคยวันทำการสุดท้ายของสัปดาห์นะครับก็ยังมี ปัจจัยข่าวสารและมุมมองของผู้เชี่ยวชาญมาฝากกันอย่างวันนี้ก็จะมีประเด็นเรื่องของธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับก็บอกว่าจะมีการยกระดับการดูแลธุรกรรมเงินขาเข้า โดยเฉพาะที่เกิน 200,000 ดอลลาร์สหรัฐนะครับเพราะว่าเงินบาทเนี่ยมันแข็งค่าขึ้นมาเยอะตอนนี้ก็พยายามที่จะ ตรวจสอบตรวจตราแล้วก็หาทางป้องกันอุดรูรั่วต่างๆนะครับต่อจากนี้ถ้าคนขนเงินเข้ามาถ้าเกิน 200,000 เหรียญนะครับก็จะต้องมีการ ตรวจสอบเข้มงวดมากยิ่งขึ้น ส่วนศูนย์วิจัยกสิกรไทยนะครับออกมาชี้ครับว่า ธนาคารเนี่ยนะครับ ที่มีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยตามกนง.นะครับอาจจะมีผลต่อเรื่องของการปล่อยสินเชื่อเนี่ยนะครับค่อนข้างจำกัดแล้วก็มองว่าปีหน้าเนี่ยการปล่อยสินเชื่อของภาคธนาคารก็น่าจะยังคงหดตัวและจะเป็นปีที่ 3 ที่ภาคธนาคารปล่อยสินเชื่อลดลงเนี่ยติดต่อกันนะครับตอนนี้แบงก์ก็ยังค่อนข้างระมัดระวังยังไม่ค่อยมั่นใจเกี่ยวกับความสามารถในการคืนหนี้ของลูกหนี้สักเท่าไหร่เขาก็ลดการปล่อยสินเชื่อมาต่อเนื่องทีเดียว Thai Market Insight นะครับเดี๋ยวคุยกัน วันนี้ก็มีประเด็นเรื่องของหุ้นอเมริกาที่พักตัวนะครับเรื่องของโลหะมีค่าที่จริงๆก่อนหน้านี้ขึ้นมาเยอะแล้วก็เริ่มมีการพักฐานย่อตัวลงมาบ้างนะครับจะเป็นโอกาสลงทุนหรือไม่ก็เดี๋ยวมาคุยกัน Stock of the Day วันนี้จะคุยตัว CPALL นะครับแล้วก็บทวิเคราะห์ประจำวันนะครับวันนี้จะมีการอัปเดตนะครับ คำทำนาย 2,000 คำทำนายนะครับอันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับดวงชะตาโชคชะตาหรือเปล่านะครับเดี๋ยวทีมบรรณาธิการเราเนี่ย เอาอะไรมาฝากกันเดี๋ยวจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับในช่วงประมาณ 10 โมงนะครับกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งได้กับรายการ SET Navigator ในภาคเช้านะครับก่อนจากกันก็ขอรูปอีกสักทีนะครับโล่เงินของผมนะครับพยายามกันมาอย่างหนักนะครับมี 100,000 Subscriber แล้วนะครับตบมือให้กับทีมงานทุกคนนะครับขอบคุณมากเลยนะครับ เดี๋ยว 10 โมงกลับมาเจอกันอีกรอบหนึ่งครับ